เอาละครับ วันนี้เรามาเล่นอีก map หนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องใช้ 2 คนเนี่ย player 1กับ player 2เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่ามันเป็นรถเข็นนะ map นี้โอ้โหมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเจ้าหมีแกมาคู่กับฉันดีกว่ามาเร็ว
ไหน ได้เลยเดี๋ยวฉันคู่กับแกเองไป
มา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 
อ่ะคุณยายเราสองคนไปคู่กัน
นี่
ไปเยวไป
อ่ะ
นี่เหรอ
เยว
มาเลย
ปึ๊บ
ฉันเสียสละให้แกแกเข็นเลย
โอเค checkpoint 1 วาร์ปวู
แก เนี่ยเข็นอาฉันเข็นก็ได้
้อุ้ย
นี่ทำอะไรอ่ะ
เข็นไงนี่ไงเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วไงต่อ
ก็ไปเรื่อยๆไง
เขียนไปเขียนไป
อ๋อก็เข็นไปยาวๆเหรอ
ไอ้ เจ้า
ว้า
เบาเบายายแก
ต่อ
เบาเบาเบาแกนี่แกนี่เบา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 บอกว่าเบา ไอ้แกนี่
อ่ะครั้งนี้ฉันจะค่อยๆนะเจ้าหมีอ๋อคือถ้าเหวี่ยงมันจะไอ้นี่ใช่ไหมะแล้วแก control อะไรได้ปะนั่งอยู่บนเนี้ย
ใช่ เบรกอย่างเดียว
อ๋อเบรกให้หน่อยนะเจ้าหมี
ใช่ไปเลยไปเลยไปเลย
เบาเบาแกนี่
เบรกไว้เบรกไว้เจ้าหมีเบรกไว้
ค่อยๆไป ค่อยๆไป
เดินไปเลยเดินไปเลย
ฉันค่อยๆไปอยู่เนี่ยเห็นไหม
นั่นแหละค่อยๆไป
เฮ้ยเขาบอกว่า
เดินตรงๆสิเจ้าต่อตอร์ปิโด
ข้างหน้า danger เนี่ย
เดนเจอร์เดินไปเดินไป
อุ้ย
อะไรนะข้างหน้ามีแดนเซอร์ไปเลยเดี๋ยวไปเต้นด้วยไปไปไป
อันตราย
จะบ้าเหรอได้
danger
เอาเหรอ
เจอโอ้ยยังหูบอ
เอาขอโทษ
เออ
ดีเด็กกว่าฉันนะหูยังไม่ดีเลยขนาดฉันแก่กว่าแกตั้งเยอะฉันยังหูดีกว่าแกเลยกับหูบอดี
เฮ้ยเดี๋ยว มันเหมือนเป็นใบมีดเหรอเป็นขวานเหรอเนี่ย
ไหน
เนี่ยเห็นปะ
โอ้ตรงไปเถอะไม่มีอะไรหรอกมั้งตรงไปตรงไปตรงเดินไปเลยเดินไปเดินไป
จริงเหรอ อ๋อไม่มีอะไรโอเค แกจะตกไหมเนี่ย
เร็ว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 ไม่ตกหรอกเบรกอยู่ไปเดินตรงไป
แกนนี่แกนนี่ ค่อยๆแกนนี่
เดิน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 
ค่อยๆนะ
มา
ทำไมมันไม่เข้ามา
ตามฉันมาเลย
เดินตรงไปเลยเดินตรงไป
เดินถอยมาก่อนแกนนี่ฉันติด
เดินถอยด้วย
อ่ะ
อ่ะ
ค่อยๆไป
ถอย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
อ่ะนั่นแหละ
ไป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 เดินยาวๆเดินตรงๆ
อ่ะ ทางตรง แกนนี่เอ้าแกนนี่เฮ้ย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 แกนนี่เฮ้ยเฮ้ยแกนนี่
หายใจไม่
ต่อตอร์ปิโด
ไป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 
ออก
ดูแกนนี่ดิต่อเจ้าต่อมาดูแกนนี่เร็ว
โอเค ไหน
ฮะ
ไหน
ดูดิไอ้แกนนี่ห้อยหัว
ช่วยด้วย
ชูบออกชูบออก
ยายยังไม่อยากตาย
แกนี่ห้อยหัวเจ้าต่อตอร์ปิโดแกนี่ห้อยหัวเลื่อนเมาส์มาดูเร็วเลื่อนลูกกิ้งเลื่อนลูกกิ้งดูแกนี่มันห้อย
นี่ ไหนดูสิ โอ้
ชนผูกคอ
<laughs>
ยาย
แกนี่
ยังไม่อยากตายยายยังไม่อยากตาย
แกนี่
ไปไปเจ้าต่อตอร์ปิโดไปเลยไปเลยไปเลย
อะไรกันเนี่ย
นี่แกนนี่เอาดีๆค่อยๆ
นึกว่าจะกลายเป็นผีซ้ำสอง
เอออย่างนั้นแหละ
เอออย่างนั้นแหละ
เดินตรงไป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 
ถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อยถอยมาหน่อย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่เร็วเร็วเร็ว
อ่ะแล้วเดินไปเดินไปเดินไป
เร็ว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 
มันมีเบรกแกนนี่
ทำไมมันเหมือนไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆแกนนี่ค่อยๆ
เดินเดินขึ้นไปแล้วเดินเดินเดินยาวๆเดินเดินตรงไปเลย
ได้
ค่อยๆนะค่อยๆนะ อย่าตกกันนะ
ไม่ตก
เร็ว ใจเย็นๆเดินตรงไปเดินตรงไป
เขาบอกให้หยุดอ่ะข้างหน้าไฟแดงอ่ะ
เร็ว โอ้โหไฟแดงวิ่งวิ่งได้ไฟเขียวแล้วไปไปไปวิ่ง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 
เฮ้ยจะมีไฟเขียว ไฟเขียว
ไปแกนนี่ไปแกนนี่ไปเร็วไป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 
ดูวิ่งยาววิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย
ไปแล้ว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 
เราน่าจะเบรกเหรอ
ไปเลยเดี๋ยวเบรกเองเดินตรงไป
ไม่ใช่เราน่าจะเบรกแล้วให้ข้างหลังโดนหินอ่ะ
เออเนาะเดินตรงไปเดินตรงไป
ช้าหนา ช้าหนาไดโอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
Oh my god!
เจ้าต่อตอปิโดมันจะพังแล้วเนี่ยเดินไป
อ่ะแล้วเก
แกเดินตรงๆสิแกอย่าเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสิ
มันไปเองเจ้าหมี
อ๋อ
อ๋อ
ไปเรียบร้อย
ไอ้บ้า
แกนนี่แกนนี่ลากฉันกลับแกนนี่อย่าฝืน
เจ้าหมีแกมาลากเลย นี่แกเป็นคนเข็นมากเลยเจ้าหมี
อะไร รู้แล้วจุงเด็ก
โอ้เดี๋ยว
ยากไร้ กดเบรกไปกดเบรกไป
ว้านี่
ไอ้
แกจะปล่อยฉันเหรอ
ไม่ปล่อยแกอย่าเบรก
นี่ฉันจะตกลากขึ้นไปลากขึ้นไปลากขึ้นไปเออ
นี่ไงเรียบร้อย
นั่นแหละ <laughs> นี่ทำไงอ่ะ
ไอ้บ้า ต่อไปทำอะไรเนี่ยขอโยนระเบิดเหรอ
อ๋อเขาให้ทำลาย
ไหนลองกดบอมสิกดได้ไหม
ไหนเจ้าหมีลองกดดิ
กดไม่ได้อะเสีย Robux
แล้วทำลายไงอ่ะ อ๋อเขาให้สวิงไอ้นี่สวิงรถเข็นน่ะชนไม้นี่มันจะพังฉันว่าสวิงประตูหรือไม่ก็ระเบิด
อ๋อไม่สวิงประตูก็สวิงระเบิดใช่ไหมได้
ใช่ใช่ใช่ลองดู อุ้ย
นี่แน
เรียบ่ร้อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวเบรกให้เองถ้าจะตกเดี๋ยวเบรก
ได้เลยดีค่อยๆนะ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 
ฮือ โอเค ไฟเขียว ฮือ นี่อะไรอ่ะโอ้ย checkpoint แล้ว
ไอ้ยี่ checkpoint แล้วยี่ยี่ยี่มาเดี๋ยวฉันขอบ้าง
เย้ แล้วเปลี่ยนไงอ่ะ
ฉันเล่นบ้าง
แล้วมันเปลี่ยนไงเนี่ย
ยังไงอะ
เปลี่ยนไม่ได้นี่ต้องตายก่อนรอฉันตายก่อนแบบหนึ่ง
โดดลงได้ปะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ฉันอยากลากบ้างอะ
ก็รอฉันตายก่อนสิ
แกก็รีบๆตายดิเมื่อไหร่จะตายอะฮะ
<laughs> เดี๋ยว
นะตายเร็วก็ดีเหมือนกันนะบางทีอะน่าเบื่อแกรีบน่าเบื่อรีบๆตายเถอะ
เนี่ย เดี๋ยว ตายแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวฉันจะพาแกไปตาย ว้าย
ไอ้บ้าไปเดินตรงไปแล้วเดินตรงไปเดินไปเดิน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 
นี่ระดับโปรเขาเล่นกันเห็นปะ
ได้ โอ้อะไรอะโปรเทคตึงอะดิเดินไปเร็ว
ก็แกเบรกอยู่ว่ามันไปไม่ได้เนี่ย
ก็เดินไปสิไม่เบรกรถมันก็ชนดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันร่วงเนี่ยแกก็เดินไปดิเดินตรงไป เร็วๆ
เขาบอก danger อะ
ต้องให้หมีเบรกงั้นเจอก็ตรงไป
แต่ฝั่งนู้นไม่ danger อะ
ห้ามโดนหนามเอาเนี่ยเอาตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้โตแล้วเร็ว
professional พอไม่เป็นไร
ได้เดินตรงไปตรงนี้มันมีหนามหนามยอกให้เอาหนามโบงเร็วๆๆค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะเดินตรงไปนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ว้า
ไม่ใช่นะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างอันนี้มันมี iron แบบใหม่ทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตรงร้านค้านี้ก็มีนะแต่มันล็อกอยู่ไม่รู้ล็อกเพราะอะไรนะครับเนี่ยเห็นปะมีเยอะไปหมดเลยแต่ว่ามันล็อกอยู่ซื้อไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการใช้ Robux นี่แหละซื้อ399 Robux นะครับแล้วก็มี super brake ด้วยน่าจะเบรกได้ดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนี่ครับซื้อทั้ง3อย่างเลยและครั้งนี้เดี๋ยวเจ้าหมีจะเป็นคนขับนะครับมาเจ้าหมีมาเร็วแกเข้าไปก่อนนั่นแหละ
เข้าไม่ได้
ไป checkpoint 2เลยเจ้าหมี
ไปเลยไปเลย ว้าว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 
เอา ทำไมมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะ
ทำไมมันไม่เปลี่ยนให้เรา
เปลี่ยน skin ยังไงอ่ะอ๋อหรือว่าต้องไปร้านค้าก่อนเจ้าหมี
สงสัยต้องไปร้านค้าก่อนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมีพาไปเอง
ขอดู super brake ก่อนขอลอง
ไหนลองดูดิเนี่ย
handbrake อันนี้มันหยุดเลยปะ super brake ฟึบเฮ้ยหยุดเลย
โอ้ไปไม่ได้เลยดูดิ
โอเคไม่ตกแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
ฮึบมา นี่ไงเปลี่ยนได้แล้วโอเคขออีกรอบเจ้าหมีนี่ไงอันใหม่มาแล้ว
ว้าวรถสวยจังทำไมมันดำอย่างนั้นน่ะ เบรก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 เดินไปเดินไปเบรก
โว้ย ลากหน่อยลาก เราเปลี่ยนทางกันดีกว่าเราไม่ไปทางหนามแล้วตอนนี้เจ้าหมีไปนั่งแทนเลย
เดินไปเลย
ให้ฉันเข็นบ้างนะ
เห็นไปเลยนั่งแล้ว
เอ้ยรู้สึกว่าทางนี้ไม่มีหนามแต่เหมือนมีเนินนะเจ้าหมี
มันแคบมันแคบ
ทางมันแคบลงอ่ะ
เดินไปเร็ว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 
อุ้ยอุ้ยทางมันแคบจริงด้วย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ใช่ต้องค่อยๆเดินละ
เดินไปเลยก็ได้เดี๋ยวเบรกเองเดี๋ยวจะเบรกเองเดินตรงไป เดินเดินเดินไปสิเดินเดินไป เดินเดินได้ไหมได้ไหม
ว้า
ตกเลย
ฉันว่าเปลี่ยนมานี่ดีกว่ามะเจ้าหมี
ดีเหมือนกันทางมันกว้างขึ้นเดินค่อยๆเดินนะอย่าให้ฉันโดนหนามนะบอกไว้ก่อน
ฉันว่านะเปลี่ยนรถดีกว่าไหมจะไม่โดนหนามเนี่ย
นี่ค่อยๆเปลี่ยนเดินไปเถอะเปลี่ยนเดินไปเดินไปไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ checkpoint แล้ว
โอ้ยหนามเยอะมากหนามเยอะ
เดินไปเลยเรายาวยาวเลยลูกเฮ้ยาวไปเลยยาวยาวยาว
เฮ้ยทางนี้แคบทางนี้แคบ
ทางแคบทางแคบเดินตรงๆทางแคบต้องเดินตรงๆนี่ ไปลากไปลากไปได้ไหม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 
ไป ใช้พลังใช้พลัง
เร็วเร็ว
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
dynamic jump เร็วล้อติดล้อติดเร็วมาค่อยๆลากค่อยๆดึงกระชากกระชากหน่อยถอยเข้าถอยออกอะถอยเข้าถอยออกได้ไหม
หรือว่ากระโดดรัวๆ
ลากซ้ายขวากระโดดรัวๆได้ไหมกระโดดรัวๆกระโดดรัวๆ
หรือว่าทางขวา
ขวาได้ไหม
ว้า
เดินไปเลยเบรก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 รอดรอดรอดค่อยๆนะค่อยๆนะ ไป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 โอ้พัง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  พัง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 
ตื่นเต้นอะ
เดินไปเดินไปเดินไปเดินเดินตรงตรงเดินตรงตรง
checkpoint ข้างหน้า
เจะ checkpoint แล้วจะ checkpoint แล้ว checkpoint ยัง
อ้าวไม่ใช่หรออ๋อมันเป็นสะพาน
นี่ สะพานเปิดสะพานแกเดินเฉียงไปเดินไปอย่างนั้นแหละนั่นแหละเดินเดินเดิน เบรกแล้วโอเค
ได้แล้ว
เย้เปิดประตูได้แล้ว
แต่มันไม่ใช่ checkpoint ซะหน่อย
เอาตรงไปโอ้โหไอ้บ้าอะไรเนี่ย
ไฟเขียวแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย เอารถจะพังแหละ
เอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไม่รู้เดินตรงไปยาวๆมันมีนี่ให้เราเดี๋ยวก่อนให้มันเข้ารูก่อนโอ้โห
แล้วจะ ตรงยังไงอ่ะ
จะบ้าตาย โอ้โหแล้วมันจะไปยังไงเอ้าฮะ
อ๋อ รู้แล้วหรือว่าฉันตกลงไปแล้วค่อยกระโดดขึ้นมาได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้แกต้องไต่ริมอย่างนั้นอ่ะค่อยๆนะเดินไปเลย เดิน อย่างนั้นแหละแล้วขึ้นมาได้ไหม
ได้
โอเคไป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 เดินไปเลยเดินไป
ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ช่วยจับฉันก่อนสิ
เดินไปเดินไป มันจะจับยังไงอ่ะ
อ๋อเหวี่ยงไปเรื่อยๆเหรออย่างนี้เหรอ
แกต้องเหวี่ยงไปเรื่อยใช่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 เหวี่ยงเหวี่ยง
จริงเหรออย่างนี้จริงเหรอ
อาดา มันไม่น่าใช่แล้วเริ่มอนาถใจไม่รู้แล้วเนี่ยฮะดูดิไม่น่าใช่อ่ะมันได้ด้วยเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห
อย่างนี้จริงเหรอ เอา ไปได้ปะ
เฮ้ยจะไปได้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 กำลังไปเลยเนี่ยเดินตรงไปอีกเดินตรงไป
โอ้ แต่ทางข้างหน้ามันเป็นเนินมันจะได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองให้ฉันระเบิดไหมล่ะหรือไม่นั้นแกก็ปีนขึ้นออกข้างหลังอ่ะถอยหลังไปก่อน ปีนได้ไหมขึ้นได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันกด spacebar ได้เหรอ หาวิธีก่อน
นี่ไงได้แล้วถ้าชีวิตจะลำบากขนาดนี้นะ
ไปวู้
เบรกเบรกทันเบรกทัน
หุย ได้ด้วยอุ้ย tag team
เย้ ฮะเย้ตกนะค่อยๆนะจะต่อจะไปดูแกค่อยๆเดินไปนะไม่เอาแล้วนะไม่นะเดินค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
สุดยอด หวังว่าข้างหน้าจะเป็น
ค่อยๆเดินไปเลยไปเลยไปเลย
checkpoint
checkpoint แน่นอนไป
checkpoint เย้ checkpoint แล้วว้าว
go ทัน
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยอ่ะนี่เจ้าหมีมันน่าจะจบเพียงแค่นี้
ฮะ มันจบแล้วใช่ไหมเย้
ใช่
ในที่สุดก็จบแล้วเย้ กลับบ้านแล้ว เย้
เด้
เย
แล้วถ้าเกิดมี
้มันจบแล้วมันจบแล้วนะเคนอะไร
ถ้ามีเด็กบอกว่าพี่มันอัปเดตแล้วอ่ะ <laughs> ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน
ลืมมันไปเถอะ เอางี้ถ้าแมปมันอัปเดตแล้วถ้าคลิปนี้กดไลค์ได้ถึง10,000อ่ะเดี๋ยวเล่นต่อ
อ่ะแต่ตอนเนี้ยมันตันนะทุกคนเนี่ย
ถ้าเกิดกดไลค์ได้ 10,000ทวงด้วยนะทวงจากคลิปอื่นมาด้วยนะจะได้เห็น
เพราะว่ามันไม่รู้จะไปยังไงแล้วอะโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะกับเจ้าหมีต่อตอปิโดส่วน
เดี๋ยวเล่นต่อ
แกนี่กับบอดี้อยู่ไหนเนี่ย
แอนนี่อยู่เฉยๆคอยกดเบรกสิมาโถไว้
เนี่ยฉันคอยกดเบรกอยู่
โอ้นี่ก็กดประชดเกิน
<laughs>